ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER และในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Manor Lords กันอีกแล้วใน อี พี ที่แปดแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่กันที่สำนักงาน <laughs> สำนักงานภาษีอากรของผมเองนะครับ เอาล่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมว่าเราก็จะมาพัฒนาเมืองกันต่อนะครับ แล้วก็ทำให้หมู่บ้านเรานะครับ กลายเป็นหมู่บ้านขนาดกลางและขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อี พี นี้เอาเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะได้ต่อสู้กับบัณฑิตด้วยนะฮะ อี พี นี้ เดินมาดู เดินมาดูหมู่บ้านเรากันหน่อย อี พี ที่แล้ว เราก็จะสร้างมาประมาณนี้นะครับ นะ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อ่า กำลังทำงานกันอยู่เลยทุกคน มาถึงตอนนี้ เรเดอร์กำลังอยู่ใกล้ๆเหรอ อะไรเนี่ย track ไว้นะครับ Raider ในอีก สองร้อยหกสิบสาม วัน ซ้ายมือบนนะครับ เหมือนจะมีการยึดพื้นที่กันเกิดขึ้นนะ น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้ ตอนนี้เรายังเคลมไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็ยังไปสู้ไม่ได้นะครับ กำลังพลของเรามีค่อนข้างที่จะน้อยเลย เรามาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเราดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยผมว่าจะมาอัปเกรด Wooden Crush ด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องการก็คือไอ้สีเหลืองๆ <laughs> สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ สิบชิ้น มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ สีเหลืองๆ มันคืออันนี้นะครับ ทำมาจากเคล สีเหลืองๆ มันชื่อว่าเคลไทส์นะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมทำโรงงานเลยแล้วกันนะ เอาไว้แถวบริเวณนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ด้วย Bloomery นะครับ อันนี้เอาไว้ในการเปลี่ยน Iron Ore นะครับ ให้กลายเป็น Iron Slab เดี๋ยวเราได้ใช้งานแน่นอนทุกคน ผมจะทำทางเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ทำไมมันหายไปวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อ๋อ มาตรงนี้ แล้วก็ทำที่ขุดเคลไว้นะครับ แล้วก็ทำที่ขุดเหล็กไว้อีกที่หนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอคนมาสร้างก่อน อืม ผมว่าจะขยายเมืองไปทางไหนดี ทุกคน ตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่าเบอร์รี่เราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ นี่ ไหนดูสิ มีตั้งสองร้อยกว่าชิ้นเนี่ย แล้วก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ก็คือ trading point นั่นเอง นี่ trading point เดี๋ยวผมจะไว้ บริเวณไหนดีฮะ ไว้แถวไหนดี บริเวณ นี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ เอาไว้เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ เวลา เราส่งของออกขายออกหรือว่า นำของเข้านะ จัดไปเลย คราวนี้ก็ทำการ เร่งสปีดให้คนมาทำงานนะครับ ว่าแต่ตอนนี้มีคนว่างงานอยู่หรือเปล่า น่าจะมีอยู่นะ มีคนว่างงานอยู่สองหมู่บ้านนะครับ ไหนดูสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าโอเค เดี๋ยวสงสัยเราต้องสร้างบ้านเพิ่มนะครับ จะได้คนมาทำงาน เดี๋ยวผมหาพื้นที่ในการสร้างดีกว่า เราจะสร้างตรงไหนดี เดี๋ยวผมว่าจะสร้างเป็น บ้านตรงนี้ละกัน แล้วก็โซนฝั่งนี้เป็นโซนทำงานให้หมดเลยนะครับ เอ่อ ปึ๊บ มาเริ่มสร้างเลย เป็นโซนนี้ ไหนดูซิ ปึ๊บ ประมาณนี้ ได้ไหม เอ่อ ไม้ไม่พอฮะทุกคน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรายืดออกไปอีกไหม ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวโซนนี้ก็อาจจะทำพื้นที่ด้านหลังนะครับ ไว้ เป็น ไว้ปลูกผักประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ อ่า Clay Furnace เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ Bloomery เสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จเลยทุกคน เทรด ตอนนี้กำลังทำ Trading Post นะครับ เดี๋ยวผมเร่ง speed เลยแล้วกัน โอ้ย มันกระตุกกระตุกแฮะ ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ทำการเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เหมือนจะเห็นข้าศึกมานะ โอ้ เอาเรื่องจัด ตอนนี้ยังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นรีบเร่งเลยในการสร้างเมืองของเราขึ้นมา Trading Post เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งคนไปเลย เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะส่งเป็นอาหารออกไปขายก่อนละกันนะครับ จะได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนนะ มาตรงนี้แล้วก็ไปที่ Export นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นละกัน ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นก็ขายให้หมดนะครับทุกคน อะไรอีก อืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้พวกเขาไปขายของกันก่อนแล้วกันนะครับ อืม ทำการเร่งสปีดเลย แล้วก็วันนี้ผมว่าจะมาอัปเกรดบ้านให้เป็นเลเวลสองด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องมีก็คือทำภารกิจด้านล่างนี้ให้ครบนะครับ ตรงนี้ต้องมีฟืน แล้วก็ต้องมีอาหารอีกชนิดนึง แล้วก็ต้องมี leather ด้วยนะครับ ได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้ มาที่ โห สร้างเร็วจังวะ <laughs> สร้างก็เร็ว เดี๋ยวผมจะทำการ ปุ๊บ สร้าง leather ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย อ่า อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไร Levers Workshop นะครับ ทำการวางไว้ตรงนี้ ปุ๊บ โอเคทุกคน แล้วก็ ตรงนี้ลากมาไว้นะครับ จะได้เดินตัดผ่านได้ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้มีคนเข้ามาพักเพิ่มแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมว่าจะเริ่มปลูกพืชผักแล้วนะครับ ผมอยากได้ไอเนี่ย ที่เอาไว้ทำชุดนะครับ จริงๆเรานำเข้าก็ได้นะ เออ ไม่เป็นไร สร้างแล้วนะครับ โอเค มีคนเข้ามาพักเพิ่มแล้ว ตรงนี้ที่ขุดเคลก็เสร็จแล้วนะครับ ทำการส่งคนมาขุดเลย ตอนนี้มีคนว่างงานอยู่ สาม ครอบครัวนะครับ ส่งมาทำงานตรงนี้หนึ่งครอบครัว ที่ขุดเหล็กก็เสร็จแล้ว ส่งมาเลยหนึ่งครอบครัว โอเค สงสัยเราต้องขยายเมืองเพิ่มสักหน่อยนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าใบไม้มันแปลกๆนะ ตอนนี้ผมปรับภาพนิดนึงนะครับ พอดีว่าเกมมันค่อนข้างที่จะแหลกเลย โอเค เดี๋ยวผมว่า เราสร้างบ้านเพิ่มดีไหม จะได้รีบมีคนเข้ามานะครับ ตรงไหนดีวะ เอ โซนนี้อยากให้เป็นโซนทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ฝั่งนี้ก็ มันเป็นโซนล่าสัตว์แล้วก็เก็บเบอร์รี่นะครับ อยากให้เป็นโซนนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ ตีอันนี้มาตรงนี้ ชึบ สร้างบ้านตรงนี้ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือเปล่า อืม แหม่ ตัดสินใจลำบากนะ <laughs> ตัดสินใจลำบากจริง มันต้องให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ ตรงนี้ ชึบลองลากมาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ได้หรือเปล่า ทำไว้สักห้าหลังตรงนี้ ชึบ สี่หลัง มาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ชึบ จัดไปเลยหกหลังก็ได้ แล้วก็ลากเส้น ผ่านตรงนี้มาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ด้วย แบบนี้ โอเค เราจะได้มีคนเข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีเคลย์แล้วก็มีแร่เหล็กแล้วนะครับ แต่ว่าคนมันยังไม่พอเลยฮะ เหลือสองครอบครัวเหรอ เดี๋ยวผมส่งคนหนึ่งนะครับ อืม ส่งคนหนึ่งมาทำเทนเนอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้สินค้าที่เรียกว่า เฮ้ย ตอนนี้เหมือนเชื้อเพลิงเราเหลือสองเดือนแฮะ ชี้หายแล้ว เดี๋ยวส่งคนไปทำเชื้อเพลิงก่อน มา มัน <laughs> นี่ไงก็มีคนทำงานอยู่ด้วยว่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมนายไม่ตัดไม้ฮะ เดี๋ยวเอาเป็น ให้ตัดไม้ บริเวณนี้ละกันนะครับ มี เอาพื้นที่ใหญ่ๆเลยละกัน ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ที่ปลูกต้นไม้ก็ โอ้ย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  ชึบ ที่ปลูกต้นไม้ก็เอาพื้นที่ใหญ่ๆเลยนะครับ ทั้งแถบนี้เลย คนเดียวดูแลให้ทั่วถึงแล้วกัน อ่า แม่ ตอนนี้เชื้อเพลิงเราขาดนะครับ เดี๋ยวอาจจะ มาทำตรงนี้เพิ่มอีกจุดหนึ่ง ไว้พื้นที่ด้านหลังนี้แล้วกันนะครับ พูดแล้วก็ลากเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> เหมือนว่าเอาคนมาทำไอ้นี่นะครับ หนังสัตว์ ปุ๊บ แล้วก็ เอาคนมา ตรงนี้คนนึงนะครับ ให้เขาเผาเคลให้นะ เราจะได้เป็นไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ดินเหนียวที่เผาแล้วอะอืม เดี๋ยวจะมาทำ เดี๋ยวจะเอามาทำไอ้นี่นะครับ อัปเกรด Wooden Crutch Level สอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผมว่าจะสร้างอันนี้เพิ่มแล้วกัน จุ๊บจุ๊บ ไหนเอ่ย นี่ ที่ทำฟืนเพิ่มนะครับ บริเวณนี้เลย <laughs> คนน้อยแต่ว่า ทำงานหนักอยู่นะ ผมใช้งานหนักอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ควรจะเริ่ม ปลูกผักแล้วนะครับ มีเงินอยู่เจ็ดสิบสาม เริ่มทำอะไรก่อนดี อ่า เดี๋ยวผม ตรงนี้ก็มีวัวสองตัว เอาเป็นว่าเริ่มปลูกผักแล้วกันนะครับ ว่าเก็บเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวเอาไว้อัปเกรดพวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยอัพบ้านเป็นเลเวลสองนะฮะ ตอนนี้ เริ่มจะมี clothing แล้ว โอเค เรายังขาดเอ้ย ครบแล้วนี่หว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเป็นห้าหลังนี้นะครับ ในการ เป็น manufacturing นะครับ ในการสร้างเครื่องมือออกรบของเรา อัปเกรดไปเลยฮะ จัดไป ทำการอัปเกรด เมื่อกี้มันฝนตกอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมฝนจะตกละ เกิดอะไรขึ้น เอาเซฟเกม อ่า มาทำงานกันหน่อย เดินทะลุของเลย แม่ กำลังค้าขายกันอยู่เลยนะครับ เนี่ย คนนี้มาซื้ออะไรฮะเจ๊ ซื้ออะไรครับ ซื้อไม้หรือเปล่า วันนี้ขายผ้านะครับ โอเคเลยทุกคน เดินดูตรงนี้นิดนึง บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนเก็บเบอร์รี่นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูข้างบนหน่อย ช่วงนี้ก็เบอร์รี่หมด หมดฤดูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาสร้างบ้านตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าเพิ่มบ้านตรงไหนดี แถบนี้อีกไหม เราต้อง ตัดถนนผ่านด้านหลังก่อน ปึ๊บ แล้วก็ โซนนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ โซนนี้เดี๋ยวปลูกป่าแล้วกัน <laughs> เป็นห้าบ้านเหงาๆตรงนี้นะครับ โอเคเราก็ต้องรอให้พวกเขาสร้างนี้เสร็จก่อน Constructor Wooden โอ้ เสร็จแล้ว ส่งคนมาทำงานหนึ่งหน่วย เดี๋ยวผมจะให้เขาตัดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเลย เรียบร้อย อ่า Settlement Level Up Increase นะครับ ตอนนี้เรากลายเป็นหมู่บ้านขนาดกลางแล้วทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะอัปเกรดเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ Better Deals ปึ๊บ อ่า ลดราคาอะไรสักอย่าง Make Trading เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ เหมือนจะลดราคาการนำเข้าสินค้านะทุกคน อืม Trading Post ผมอยู่ไหน โอ้อยู่นี่นะครับ มาดูกันก่อน Trade ปึ๊บ นี่แบบปกติมันไม่ใช่เจ็ดบาทแปดบาทแบบนี้นะ ปกติมันประมาณสิบสามบาทสิบสี่บาทนะ ก็ลดราคาลง ไอ้พวกของนำเข้านี่มันขึ้นว่า เอ็น เอ ผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะ เอ่อ อันนี้คืออะไร Space Trade Drops after Space อีหยังวะ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเข้า ผมอยากนำเข้าลีเนนอันนี้นะครับ เพื่อทำของสวมใส่ จำเป็นหรือเปล่าวะ เออแล้วก็มี Iron Slab เก้า โอเค ตอนนี้เราได้เก็บภาษีของพี่น้องประชาชนเรามานะครับ อยู่ สามสิบสาม เหรียญละ เออเราก็สามารถจ้างทหารได้แล้วดิ นี่จ้างทหารได้แล้วนะครับ ยังขาดไอ้นี่อยู่ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ในยามที่เราต้องการนะครับทุกคน ตอนนี้ผมว่าน่าจะอัปเกรดบ้านเสร็จแล้วฮะ ไหนดูหน่อยสิ อ่า เสร็จแล้วจริงด้วย เดี๋ยวผมจะเริ่มทำอันไหนก่อนดี บ้านนี้นะครับ ผมจะทำเป็นธนูเวิร์กช็อปแล้วกันนะครับ Fletcher's Workshop จัดไป บ้านนี้ผมจะทำเป็น Joiner's Workshop หรือว่าโล่นั่นเองนะครับ แล้วก็บ้านนี้ผมจะทำเป็น Blacksmith Workshop อันนี้ล่ะ อันนี้เอาไปทำเสื้อผ้าแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวบ้านหลังสุดท้ายผมเอาไว้ทำ Armor Workshop นะครับ ตอนนี้ขาดอะไร ทำไมกดไม่ได้ Develop Best Best Missing Basic Armor Making เหรอ อ๋อ ต้องอัพอันนี้ก่อน โอเค ได้เลย งั้นเดี๋ยวผมว่า มาอัปเกรด Crunch ก่อนดีกว่า <laughs> มาอัปเกรด Crunch ของเรากันก่อนดีกว่านะครับ กดอัปเกรดไปเลยทุกคน เราจะได้ค่า Influence เพิ่มด้วยนะครับ ในการอัปเกรดโบสถ์ของเรา เดี๋ยวก็รอผู้คนมาทำงานก่อน เฮ้ย เอ้า ตอนนี้เราก็กลายเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา point ที่ได้เนี่ยมาอัพ Basic Armor Making นะครับ อ่า คราวนี้ก็มาตรงนี้ แล้วก็ทำการอัพ Armor Workshop จัดไปเลยครับผม ตอนนี้เราก็จะมีสถานที่ในการทำอาวุธยุทโธปกรณ์เรียบร้อย มี สามสิบหก คนนะครับ ในการพร้อมออกรบตอนนี้ อืม ไหนดูหน่อย ปุ๊บ เราจะทับเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ชึบชึบซึ่งตอนนี้คนที่เราต้องการก็คือ สองร้อยสิบหก คน Jesus Christ ง่ายๆเลย คือเราต้องมีกี่คนวะ เรามีทั้งหมด สองร้อย กว่าคนเหรอ ในอีก สิบเก้า วัน เรเดอร์กำลังจะโจมตีเรานะครับ ไหนทำอะไรได้อีก มีอะไรให้เราทำอีก ตอนนี้ก็ส่งคน คนหมด อืม เอาไงดีฮะ ตอนนี้คนหมด เดี๋ยวต้องรอคนเข้ามาพักหมู่บ้านตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มปลูกแครอทเลยแล้วกันนะครับ จะได้มีอาหารกินด้วย ปุ๊บ โซนนี้ปลูกให้หมดเลย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้อัปเกรดเป็น small town นะครับ เราต้องการหมู่บ้านเลเวลสาม สามหลัง แล้วก็เลเวลสอง เจ็ดหลัง แล้วก็เลเวลหนึ่ง สิบหลังนะครับ ตอนนี้เรายังขาดเลเวลสอง สองหลัง แล้วก็เลเวลสาม สามหลัง เดี๋ยวผมจะอัปเกรด อัปเกรดตรงไหนดี โซนนี้แล้วกันนะครับ อัพไปอีกสองหลังเลย Enemy unit has been spot ศัตรูเรา เฮ้ย มันจะมาโจมตีเรานี่หว่า ไอ้พวกนี้นี่ ตอนนี้เรากำลังมีศัตรูมาโจมตีนะครับ ขออนุญาต ตั้งกองทัพก่อน เจ้าเฟียวเดี๋ยวเอาพลธนูแบบนี้ โอเค ไหวหรือเปล่าวะ ไหวหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมว่า ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจ้างแล้วกันทุกคน มาเลยพวกเอง ทำการจ้างมาก่อนนะครับ โหใช้ตั้งสี่สิบห้าเนี่ย แต่ถ้าเราชนะเราก็ได้ตังค์คืนนะ ทำการจ้างเลยนะครับ Refusing this This company is ready to serve Sing contract จ้างมาเลยนะครับ ไหน อยู่ไหน นี่มาจากทางนี้ มาเลยนะครับ รอกองทัพเรามาเสริมก่อน เดี๋ยวมึงเจอแน่ เป็นพลธนูสองหน่วยนะครับ มันก็กำลังเดินทางมาแล้วเว้ย ปึ๊บปึ๊บ ให้เขาพวกเขาตั้งแถวไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะ เรียกเป็นทางด้านของโล่ออกมา แล้วก็เรลลี่ของเรานะครับ ไม่รู้มาเรียกว่าอะไรเนี่ย เรียกคนมาเลย มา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  พร้อมออกสู้รบฮูรา มาอย่างวะ เดินมานะครับ ตอนนี้เดินมาอยู่ เดี๋ยวให้อันนี้เตรียมยิง แล้วก็เป็น balance อันนี้ก็เตรียมยิง อันนี้โจมตีสุดกำลัง เดี๋ยวให้มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อน โหดูคนมัน สามสิบหกคนนะครับ ดูของเราเท่าไหร่ ตรงนี้ ยี่สิบห้า ก็เรียกว่าสู้ได้แล้วนะครับ เรียกมาเยอะทำไมเนี่ย ขออนุญาต Mission Complete Raider Nears เร่งสปีดนิดนึงแล้วกันนะ จะได้มาเร็วๆหน่อย
One hour later.
เอาเฮ้ย ทำไมมันเลี้ยวหัววะ เฮ้ยมันจะเลี้ยวไปปะทะกับไอ้พวกนู้นก่อนเหรอ อ้าว ไม่น่าจะได้สู้เลยนะครับ มันเลี้ยว มันเลี้ยวมาปะทะกับไอ้พวกนี้ก่อน เอ้ย มันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้ หรือว่าสู้ไหว ไม่น่าไหวนะครับ ใส่โคตรนัว เอาแตกพ่าย แล้วกูจะจ้างมาทำไมเนี่ย โอ้จะเคลมเหรอ มีแคมป์บัณฑิตอยู่นี่ด้วย เดี๋ยวผมไปตีแคมป์บัณฑิตแล้วกันนะครับ โอเค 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 เดี๋ยวไว้ประมาณนี้นะครับ วิ่งไปเลย ทำการวิ่งมาเลยนะครับเดี๋ยวมาตีแคมป์บัณฑิตตรงนี้ดีกว่า ไอ้พวกนี้เนี่ย เกือบจะได้ตังค์แล้วเชียว มันจะรู้ตัวหรือไม่เขากำลังจ้องจะเล่นคุณอยู่นะ เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการให้ลูกน้องของผมนะครับหยุดวิ่งก่อน โห ค่า status แบบว่า efficiency สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาตรงนี้เลยครับ ตั้งแนวหน้าเป็น ทางด้านของธนูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ให้ อันนี้ไปอยู่ด้านหลัง เฮ้ยมันกำลังจะเดินไปฝั่งนู้น เราตุ๋ยเลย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 มาเลยมาเลยมาเลย นอนนอน เฮ้ยมันวิ่งเหรอ เฮ้ยมันวิ่งว่ะ ทันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราตุ๋ยเลยนะครับเดี๋ยวเราอยู่ในป่าเราตุ๋ยเลย โห มาว่ะเอาเรื่องจัด มันวิ่งโคตรไวอ่ะ เราขอตุ๋ยได้ไหม ให้ลูกน้องเราเดินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยืนทับตรงนี้แล้วกัน ให้ธนูเรายิงนะครับ แล้วก็ให้ ฝั่งของการใช้ดาบนะครับมายืนอยู่นี้ มีการตั้งทัพรอแล้วจังหวะนี้ ทำการยิงธนูไป ไอ้พวกนี้ยังเดินอยู่เลย โห พวกเองรีบหน่อยได้ไหมวะ มันจะแตกพ่ายแล้วน่ะ ทำการยิงธนูไปแล้วนะครับตอนนี้ อ้าว เราก็รีบไปยึดอันนี้ก่อนนะ ตอนนี้นักธนูของเราก็ยืนนิ่งอยู่นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเราเคลมเราสู้ได้ไหม ตอนนี้ เราเหลือเวลาจ้างอีกสิบเก้า สิบเก้าวันนะครับ นักธนูเราก็จะกลับแล้ว ยังไม่ทันได้สู้รบเลย โอ้โห วิ่งไปเอาของเลยหนู เร่ง speed แมปมาถึงแล้วก็เคลมเลยนะครับ อันนี้ของผม เอ้ <laughs> ย นำ นี้ได้เงินมาร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเราจ้างเพิ่มอ่ะ อันนี้ คิดว่าสู้สงครามไหวไหมทุกคน ผมว่าไหวนะ เคลมเลยแล้วกันนะครับ แน่จริงก็มาดิ สถานที่สู้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้เดินมาตรงนี้เลยนะครับ เดินมาตั้งทัพแถวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจ้างคนเพิ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหลือเวลาอีกเก้าสิบวันนะครับ เฮ้ย อันนี้กองทัพของเขานะครับ มีอยู่เท่าไหร่วะ ถ้ามีอยู่แค่นี้น่าจะสู้ได้อยู่นะ โอเค กลับบ้านก่อนหนูๆ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เดี๋ยวไว้รอต่อสู้กันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้ามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม ถ้ามันมาแค่นี้นะ เจอกันแน่ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย